ท่านผู้ชมรู้จักหรือไม่ครับว่านี่คืออะไรเอ่ยนะ มีท่านใดพอทราบไหมว่าคืออะไรเอ่ยครับ นะ ตัวนี้ เขาคือ วิทยุสื่อสารนะครับผมระยะไกลมากนะ เป็นของเก่าเก็บเลยผม ได้มานะครับเพราะว่ามีน้องคนหนึ่งเขา ไปเจอนะครับผมร้านของเก่าก็เลยซื้อมา เขาจะเอามาชำแหละขายนี่แหละ ทีนี้เขาถามผมว่ามันคืออะไรผมเป็น นักวิทยุสมัครเล่นก็เลยพอจะทราบว่า ไอ้เจ้านี้มันคือคือ วิทยุสื่อสารชนิดหนึ่งนะครับเป็นวิทยุสื่อสารระยะไกลนะครับ โดยใช้ความถี่ต่ำนะครับก็คือ เอช เอฟ Shortwave อะไรต่างๆนี่แหละ เอ เอ็ม เนี่ย หลายคลื่นหลายช่องที่สามารถปรับใช้งานได้นะครับ ความสามารถเขาคือสามารถส่งระยะไกลได้ถึงข้ามทวีปเลยทีเดียวนะครับ และเขายังใช้งานได้อยู่ครับผมยังติดอยู่นะ เนี่ยยังติดอยู่ครับผม นี่มีเสียงซ่าอยู่มีตัวเลขขึ้นอยู่ ก่อนที่พวกเราจะมี โทรศัพท์ใช้งานในปัจจุบันเนี่ย ที่สื่อสารได้ทั่วโลกเนี่ย เจ้านี้เขาจะมีบทบาทมากกว่า มีบทบาทมาก่อนนะครับเขาสามารถส่ง ได้ไกลมาก ข้ามทวีปสามารถข้ามทวีปได้ครับผม เนี่ย เขาสื่อสารลักษณะ สะท้อนท้อนดินนะครับไปเรื่อยๆครับ เลยไปได้ไกลครับผม ได้มาเพราะว่า น้องเขาซื้อร้านของเก่ามานะครับมาสงสัยก็มาถามผมนะครับผมก็เลยขอซื้อไว้นะครับ เพื่อไว้ ให้นักชนรุ่นหลังศึกษานะครับ มันยังใช้งานได้นะครับ เก่าเก็บมากเลยทีเดียวนะครับผมจะให้ดูข้างในนะ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ก็คือภายในของเขานะครับ อุปกรณ์เขานะครับข้างในนะยังใช้งานได้ปกติทุกอย่างครับ มีพัดลมระบายอากาศให้ด้วยนะ อายุอานามเขาน่าจะ เยอะมากแหละ หลายสิบปีมากครับผมน่าจะนานมากเลย เพราะปัจจุบันก็เลิกใช้ไปแล้วนะครับ เพราะว่าบทบาทของการสื่อสารในสมัยใหม่ ที่เข้ามานะครับก็เลย ความจำเป็นเหล่านี้ก็น้อยลงไปเนาะ แต่ก็คงอาจจะมีหน่วยงานบางหน่วยงานที่จำเป็นต้องใช้อยู่นะครับ นะ แต่ประชาชนทั่วไปก็ คงไม่นิยมใช้ไปแล้วนะครับผมขอบคุณที่ตามรับชมนะครับถ้าชื่นชอบก็ กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับสวัสดีครับผม